ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 4 พฤษภาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาครับเป็นคู่เกมเพลย์ออฟในเกมที่ 6 การพบกันระหว่างทางด้านเจ้าบ้านครับม้าศึก Dallas Mavericks วันนี้เปิดบ้าน American Airlines Arena ต้อนรับการเยือนของ LA Clippers โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Dallas Mavericks ครับคือเจสันคิดครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชของ Clippers อย่างไทรอนลูครับ ซึ่งผลงานในเกมล่าสุดของ Clippers ในบ้านต้องเรียกได้ว่าเละเทะครับ แพ้คาบ้านให้กับ Dallas Mavericks ครับไปขาดลอยถึง 30 คะแนนครับ โดยจบด้วยสกอร์ 93-123 ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับฝั่งผู้ชนะอย่าง Dallas ครับเป็นทางด้านลูก้าดอนชิกครับ กดไป 35 แต้ม 7 รีบาวด์ 10 แอสซิสต์เสริมด้วยแม็กซี่เครเบิลนั้นถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ กด 3 คะแนนไปหลายลูกนะฮะมี 15 แต้ม 3 รีบาวด์ครับ และบังไครีเออร์วิงครับ 14 แต้ม 4 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์สุดท้ายเป็นดัลลัสเอาชนะไปได้ขาดลอยครับ ส่วนผู้แพ้อย่างทางด้านพอจอร์จครับก็กดไป 15 แต้ม 11 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ แต่เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างต่ำมากสำหรับพอจอร์จครับ อีวิซ่าซูบักเซนเตอร์ตัวเก่งของทีมมีแค่ 15 แต้ม 6 รีบาวด์ครับ ส่วนเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนครับมีแค่ 7 คะแนนเท่านั้นกับ 4 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์ผลงานภาพรวมของ LA Clippers เรียกได้ว่าเละเทะแบบสุดๆครับในวันนั้นก็ไม่มีคาวายเลียนาร์ดลงสนามครับก็แพ้แบบหมดรูปจริงๆครับ ก็ต้องมาดูว่าโค้ชอย่างไทรอนลูจะแก้เกมยังไงฮะในเกมเยือนเกมนี้ครับถ้าแพ้ตกรอบทันที พอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้านเป็นลูก้าดอนชิกเหมือนเดิมครับ Dallas Mavericks ครับดวลกับเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนตำแหน่งนี้นาทีนี้ก็ต้องมองว่าลูก้าดอนชิกเหนือกว่าซะแล้วครับ ตำแหน่งชูตติ้งการ์ดวันนี้เป็นทางด้านบังไครีเออร์วิงเหมือนเดิมครับสำหรับ Dallas Mavericks ครับดวลกับเทอเรนซ์แมนครับซึ่งไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ตำแหน่งนี้บังไครีเออร์วิงถือว่ากินขาด และผู้เล่นในตำแหน่ง small forward ครับเป็นหน้าที่ของเดริกโจนส์จูเนียร์ครับจะได้ดวลกับอาเมียร์คอฟฟี่ครับซึ่งลงมาแทนทางด้านคาวายเลียนนาร์ดนะที่ลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนในวันนี้ครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีมีดีคนละอย่าง ผู้เล่นในตำแหน่ง power forward ครับความหวังของทางด้านคลิปเปอร์อย่างพอจอร์จครับจะได้ดวลกับทางด้าน PJ วอชิงตันของเจ้าบ้านดัลลัสครับตำแหน่งนี้ก็ต้องยกดีกรีกับพอจอร์จเหนือกว่าอยู่แล้วครับ และเซนเตอร์คุมในครับยังเป็นการดวลกันระหว่างดานิเอลแกฟฟอร์ดและยูซ่าซูบักครับตำแหน่งนี้ผมมองว่าซูบักไม่เป็นรองครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่ในการ rebound ใต้แป้น ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บครับฝั่งเจ้าบ้านเป็นตัวสำรองอย่างทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์มือชูต3คะแนนครับเจ็บข้อเท้าไม่สามารถลงสนามได้ ส่วนทางด้านคาวายเลียนาร์ดครับตัวแกร่งของ LA Clippers ครับก็ยังไม่มีชื่อในเกมนี้น่าจะกลับมาเดือนหน้าครับซึ่งตอนนั้น Clippers ก็ไม่แน่ใจว่าจะตกรอบไปแล้วหรือยังนะฮะ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกของทั้งสองทีม เจ้าบ้าน Dallas Mavericks ประกอบไปด้วยลูก้าดอนชิกไครีเออร์วิงเดริกโจนส์จูเนียร์พีเจวอชิงตันและเดนิเอลแกฟฟอร์ด ส่วนทีมเยือน LA Clippers ประกอบไปด้วยเจมส์ฮาร์เดนเทเรนซ์แมนเอเมียคอฟฟี่พอจอร์ดและยูซ่าซูบัก สถานการณ์ล่าสุดเจ้าบ้าน Dallas Mavericks ครับขึ้นแท่นอยู่ 3-2 ในซีรีส์ครับถ้าเกมนี้ Dallas Mavericks สามารถชนะ LA Clippers ได้ครับก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีครับ โดยจับคู่ matchup ดวลกันวันนี้ครับเป็นการดวลกันระหว่างทางด้านลูก้าดอนชิกดวลกับเทพเจ้าพอจอร์จครับซึ่งผลงานของลูก้าดอนชิกในรอบเพลย์ออฟถือว่าโดดเด่นแบบสุดๆครับค่าเฉลี่ยการทำแต้ม 30.2 แต้มต่อเกมครับ rebound ได้ถึง 9.2 ครั้งต่อเกม ส่วนเทพเจ้าพอจอร์จก็ไม่เป็นเทพซะแล้วครับตอนนี้มีแค่ 19.8 แต้มต่อเกมในรอบเพลย์ออฟครับผลงานในรอบเพลย์ออฟถือว่าน่าผิดหวังแบบสุดๆครับรวมถึงเจ้าเคราเจมส์ฮาร์เดนด้วยครับ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับทุกคนก็ต่างรู้ครับว่าในเกมที่ LA Clippers ครับไม่มีคาวายเลียนาร์ดนะฮะแล้วก็ผลงานในช่วงหลังของ Clippers เป็นรองดัลลัสแบบสุดๆครับซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทราบอยู่แล้วครับว่าเกมนี้ Dallas Mavericks ครับจะต้องปิดซีรีส์ให้ได้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยชื่อของเจมส์ฮาร์เดนและพอจอร์จครับก็น่าจะฝากฝีมืออะไรไว้บ้างในเกมนี้ครับถ้าแพ้คงแพ้ไม่ขาดเกิน8แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ